เมื่อกี้เราก็ได้รู้นิยามของ รูปเหลี่ยมสองรูปที่คล้ายกันแล้วนะคะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่า เรารู้ว่ามีรูปเหลี่ยมที่คล้ายกันอะ เราสามารถสรุปได้ว่ามุมของมันจะเท่ากันเป็นคู่ๆทุกคู่ แล้วก็อัตราส่วนของด้านที่สมในกันอะจะเท่ากัน แล้วก็เราสามารถบอกย้อนกลับได้ว่าถ้า เรารู้ว่ามีรูปสองรูป แล้วก็ รูปสองรูปนั้นอะมุมเท่ากันเป็นคู่ทุกคู่ แล้วก็อัตราส่วนของมันเท่ากันแล้ว อัตราส่วนของด้านที่สมในกันเท่ากันเนี่ย เราสามารถสรุปได้ว่ามันเป็นรูปที่คล้ายกัน ทีนี้เราก็เลยจะมาดูตัวอย่างนี้ค่ะ ตัวอย่างนี้เนี่ยเขาให้เราพิจารณาว่า รูปสี่เหลี่ยมสองรูปนี้มันคล้ายกันหรือไม่ แล้วจากนิยามเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าการจะดูว่ามันคล้ายกันหรือเปล่า เราต้องเช็คสองอย่างคือขนาดของมุม แล้วก็อัตราส่วนของ ด้านที่สมในกัน ถ้าสมมติว่ามันเท่ากัน เราสามารถสรุปได้ว่ามันคล้ายกัน ก็ถามว่าทำไมเราถึงไม่ใช้สายตาในการ มองเอาว่า เอ๊ะ สองรูปนี้คล้ายกันหรือว่าไม่คล้ายกัน คำตอบก็คือมันไม่เที่ยงตรงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็เลยมาช่วยกัน ดูกันดีกว่าว่า เอ๊ะ ข้อนี้เนี่ยมันคล้ายกันหรือเปล่า ก่อนอื่นเราต้องเช็คมุมก่อนค่ะ ว่า มันเท่ากันทุกคู่จริงไหม สัญลักษณ์นี้คือมุมฉากใช่ไหมคะ เราก็พบว่าอันนี้มุมฉาก อันนี้ก็มุมฉาก ฉาก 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 ทุกมุมกลาง เก้าสิบ องศาเท่ากันหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นขนาดของมุมมันเท่ากันเป็นคู่ๆแบบนี้ ใช่เลย มันผ่านเงื่อนไขที่หนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาลองเช็คเงื่อนไขที่สองกันดูก็คือ อัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่เนี่ยเป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน เขาบอกว่าวิธีการเช็คเนี่ยคือให้เช็คจากด้านที่สั้นที่สุดก่อนค่ะ ด้านที่สั้นที่สุดของแต่ละรูป อันนี้คือห้า แล้วก็อันนี้คือหก แล้วก็ หาอัตราส่วนของมันค่ะ อัตราส่วนของมันคือห้าส่วนหก ต่อมาลองมาดูด้านที่ยาวที่สุดบ้างค่ะ ด้านที่ยาวที่สุดของรูปนี้ก็คือนี่ค่ะ แปด ส่วนของรูปนี้ก็คือเจ็ด ก็เอารูปนี้ต่อรูปนี้ใช่ไหมคะ มันเป็นแปดส่วนเจ็ด สำหรับการหาอัตราส่วนเนี่ยต้องอย่าลืมนะคะว่าเราให้ตัวไหนอยู่ข้างบนตัวไหนอยู่ข้างล่าง คือถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้ตัวเลขจากรูปนี้อยู่ข้างบนเราก็ต้องให้อยู่ข้างบนไปตลอดค่ะ อย่างอันนี้เราต้องการให้นี้อยู่ข้างบนใช่ไหมคะ ก็เป็นห้าส่วนหกจากรูปนี้ แล้วก็แปดจากรูปนี้ แล้วก็เจ็ดจากรูปนี้ ทีนี้เราก็มาเช็คว่ามันเท่ากันไหม หกส่วนห้ากับแปดส่วนเจ็ด แค่ดูด้วยตาก็รู้แล้วค่ะว่ามันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยต้องตอบว่า รูปสี่เหลี่ยมสองรูปนี้ไม่คล้ายกันนั่นเอง เนื่องจากว่ามันไม่เข้ากับเงื่อนไขที่สอง มันผ่านเงื่อนไขแรกแต่ว่าไม่ผ่านเงื่อนไขที่สองค่ะ คำตอบก็คือ ไม่คล้าย กัน ก็เสร็จตัวอย่างแรกไปดูตัวอย่างที่สองกันดีกว่าค่ะ ข้อนี้ เขาให้พิจารณาว่ารูปสี่เหลี่ยมสองรูปนี้คล้ายกันหรือเปล่า วิธีการทำก็เหมือนตัวอย่างข้อที่ผ่านมาค่ะ ก็คือเช็ค เงื่อนไขทั้งสองเงื่อนไขก็คือขนาดของมุมมันเท่ากันทุกคู่ไหม แล้วก็ อัตราส่วนของความยาวของด้านที่สมในกันเนี่ยเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันหรือเปล่า ดูกันค่ะ สองทั้งสองรูปนี้ มีสัญลักษณ์แบบนี้ปรากฏอยู่ค่ะ สัญลักษณ์นี้ก็คือความยาว ของสี่ด้านนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าพี่สมมุติให้ อันนี้เป็นด้านละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง ก็จะได้แบบนี้ออกมาค่ะ สำหรับรูปนี้เหมือนกันค่ะ สัญลักษณ์นี้ก็คือการเท่ากัน ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าพี่สมมุติให้มันยาว สอง ด้านนี้ก็ต้องเป็นสอง อันนี้ก็สอง แล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็นสองด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูกันว่ามันคล้ายกันหรือเปล่า เรามาดูที่อัตราส่วนของด้านกันนะคะ อัตราส่วนของด้านที่สมในกันของอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งต่อสอง ด้านนี้ก็หนึ่งต่อสอง ด้านนี้ก็ หนึ่งต่อสอง ด้านนี้ก็หนึ่งต่อสอง มันเป็นหนึ่งส่วนสองเหมือนกันหมดค่ะ ก็คือเท่ากัน เพราะฉะนั้น เงื่อนไขที่บอกว่าด้านอัตราส่วนของด้านคู่ที่สมในกันต้องเท่ากันเนี่ย สำหรับสองรูปนี้ผ่านเงื่อนไขนี้ค่ะ แต่อย่าเพิ่งรีบสรุปว่ามันเป็นรูปที่คล้ายกัน เราต้องหาก่อนว่ามุมที่สมในกันอ่ะ มันเข้ากันเป็นคู่ทุกคู่หรือเปล่า เรามาดูกันค่ะ รูปนี้ ทุกมุมกลาง เก้าสิบ องศา รูปนี้ทุกมุมกลางเท่าไหร่ไม่รู้องศา แต่ว่ามันไม่ใช่ เก้าสิบ แน่ๆ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องบอกว่ามันไม่คล้ายกันค่ะ เพราะว่า มุมอ่ะมันไม่มีอันไหนเท่ากันเลย แต่ว่าเงื่อนไขของเราคือมันต้องเท่ากันเป็นคู่ทุกคู่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องตอบว่าข้อนี้ ไม่คล้ายกันนั่นเอง ก็ความจริงพี่เชื่อว่าน้องๆสามารถตอบได้ตั้งแต่เห็นรูปแล้วว่ามันไม่คล้ายกัน แต่ว่าเราก็จะต้องรู้วิธีการเช็ค ที่ถูกต้องเอาไว้ด้วย เพราะว่า คือถ้าสมมติว่าแบบเจอข้อที่รูปมันใกล้เคียงกันมาก จนดูเหมือนว่าจะคล้าย แต่ถ้าสมมติว่าเช็คดีๆแล้วเนี่ยอาจจะพบว่ามันไม่คล้ายก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ เวลาทำข้อสอบหรือว่าอะไรก็ระวังเอาไว้ด้วย อย่าลืมว่าต้องเช็คทั้งสองเงื่อนไขเลยก็คือ มุมต้องเท่ากันเป็นคู่ทุกคู่ แล้วก็อัตราส่วนของด้านที่สมในกันของมันอ่ะ จะต้องเท่ากันเสมอ ค่ะ
อืม